ในยุคดิจิทัลที่เทคโนโลยีก้าวกระโดด AI เข้ามามีบทบาทในทุกด้านของการใช้ชีวิต เยาวชนในวันนี้คือพลเมืองสำคัญในการพัฒนาประเทศ โรงเรียนในเครือเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการเป็นโรงเรียนแห่งโอกาสที่ช่วยยกระดับคุณภาพทางการศึกษา ให้ความสำคัญในการเตรียมความพร้อมกับเยาวชน ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้มีความเป็นเลิศทางวิชาการ มีคุณธรรม มีคุณลักษณะเป็นพลโลกที่ดี เพื่อให้โอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา โรงเรียนในเครือเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ จึงได้จัดทำโครงการพัฒนาผู้เรียนอย่างสร้างสรรค์ ช่วยส่งเสริมให้การจัดการเรียนรู้ สามารถตอบสนองความต้องการและความหลากหลายของผู้เรียนได้อย่างแท้จริง ประกอบด้วย ด้านนักเรียน เพื่อเป็นการส่งเสริมศักยภาพความเป็นผู้นำนักเรียนโรงเรียนในเครือเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ จึงได้มาเป็นโครงการต่างๆ ดังนี้
โครงการส่งเสริมศักยภาพความเป็นผู้นำของนักเรียน รับผิดชอบโดยโรงเรียนนวมินทราชินูทิศเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ เป็นโครงการที่ให้คณะผู้นำนักเรียนของโรงเรียนในเครือทั้ง 19 โรงเรียนจำนวน 244 คน ได้ทำกิจกรรมร่วมกัน แลกเปลี่ยน เรียนรู้ เพื่อพัฒนาศักยภาพด้านความเป็นผู้นำของนักเรียน
โครงการ One Class One Project 1 ห้องเรียน 1 โครงการ หรือ OCOP โครงการที่มุ่งเน้นจะพัฒนาศักยภาพของนักเรียนในโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการทั้ง 19 โรงเรียน สู่มาตรฐานความเป็นสากล ผ่านกิจกรรมการนำเสนอโครงงานในนิทรรศการ และยังเปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงศักยภาพทางด้านวิชาการอย่างเต็มที่
โครงการปันน้ำใจสานสายใยเครือเตรียมพัฒน์ครั้งที่ 11 19 เตรียมพัฒน์เตรียมพร้อมสู่อาชีพที่ใช่ มหาวิทยาลัยที่ชอบ โครงการนี้เป็นโครงการที่จัดทำในทุกๆ ปีการศึกษา เพื่อเตรียมความพร้อมนักเรียนในการก้าวเข้าสู่การศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัย ซึ่งโครงการนี้จัดทำในทุกๆ ปีการศึกษา
โครงการส่งเสริมโอกาสการเปลี่ยนที่เรียน โครงการนี้จะช่วยเพิ่มโอกาสให้กับนักเรียนทั้งหมด 19 โรงเรียน ได้มีโอกาสเข้าศึกษาและแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ในโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการเป็นเวลาทั้งสิ้น 2 ปีการศึกษา ซึ่งในปีนี้มีนักเรียนเข้าแลกเปลี่ยนในโครงการทั้งสิ้น 10 คน จากโรงเรียนในเครือทั้งหมด 19 โรงเรียน
โครงการนี้ได้เปิดโอกาสให้พวกเราทั้ง 19 โรงเรียนในเครือ ได้มีโอกาสมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์และการเรียนรู้ในโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ
เพื่อที่พวกเราจะได้นำความรู้และประสบการณ์ไปเผยแพร่ให้กับน้องๆ ในโรงเรียนของตนเอง โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ ยังปลูกฝังให้พวกเราเป็นคนที่มีความดี และมีคุณธรรมทั้งต่อตนเองและต่อสังคม
โครงการเหล่านี้จะส่งเสริมภูมิปัญญาในการเรียนรู้ ควบคู่กับการสร้างพื้นฐานสู่การเป็นพลโลกที่มีคุณภาพ
ด้านครูจัดทำโครงการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพของบุคลากรสู่ความเป็นเลิศ เพื่อให้ครูสามารถจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียน ให้บรรลุเป้าหมายตามที่นักเรียนต้องการอย่างสร้างสรรค์ โครงการพัฒนาบุคลากรโรงเรียนในเครือเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสู่ความเป็นเลิศ บูรณาการร่วมกับโครงการส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา และร่วมพัฒนาโรงเรียน และโครงการจัดสัมมนาฝ่ายบริหาร และองค์กรที่เกี่ยวข้องกับโรงเรียนในเครือเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ โครงการเตรียมพัฒน์รักองค์กร โครงการการจัดการศึกษาทางไกลผ่านเทคโนโลยีสารสนเทศ DLIT โครงการ TUPAS ACADEMY
ครูต้องเป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจ เป็นผู้นำด้านเทคโนโลยี เพื่อสร้างนวัตกร ไปสร้างนวัตกรรม อันจะนำไปสู่การเรียนรู้ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ
เตรียมพัฒน์มุ่งมั่นพัฒนานักเรียนทุกคนให้เป็นคนที่มีคุณธรรม จริยธรรม มีจิตอาสา และบ่มเพาะความเป็นผู้นำที่มีคุณภาพออกสู่สังคม
ด้านผู้บริหาร ด้านการบริหารการจัดการศึกษา
โครงการบริหารจัดการการศึกษาจะมีทั้งหมด 3 โครงการ 1. โครงการพัฒนาบุคลากรของโรงเรียนในเครือเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ คุณครูทั้ง 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ และอีก 1 กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนตลอดจนฝ่ายบริหาร ได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้ คิดค้นนวัตกรรม และนำเสนอนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอน และกิจกรรมเสริมหลักสูตร ตลอดจนการประกวดนวัตกรรม Best of the Best ทั้ง 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ และอีก 1 กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เพื่อให้สอดรับกับปรัชญาของโรงเรียนที่ว่า ความเป็นเลิศทางวิชาการและคุณธรรม 2. โครงการศึกษาดูงานของผู้บริหารโรงเรียนในเครือเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ และลงนามความร่วมมือทางวิชาการ MOU เพื่อพัฒนาหลักสูตร AI กับมหาวิทยาลัยวิศวกรรมศาสตร์ฮาร์บินประเทศจีน โดยผู้บริหารโรงเรียนในเครือเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ ได้ลงนาม MOU เรื่องการพัฒนาหลักสูตร AI ครบทั้ง 19 โรงเรียน 3. โครงการพัฒนาวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนในเครือเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ เพื่อให้ผู้บริหารสถานศึกษาโรงเรียนในเครือเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ ให้มีความก้าวหน้าในวิชาชีพ และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับบุคลากร
ทั้งนี้เพื่อยกระดับและต่อยอดคุณภาพของโรงเรียนในเครือเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการทั้ง 19 โรงเรียนให้ก้าวไปข้างหน้าด้วยกัน ภายใต้วิสัยทัศน์ของโรงเรียนในเครือเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ ที่มุ่งพัฒนาผู้เรียนและโรงเรียนในเครือเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการให้มีคุณภาพ ภายใต้ปรัชญาความเป็นเลิศทางวิชาการและคุณธรรม
เทคโนโลยีในปัจจุบันคือแรงผลักดันและแรงจูงใจที่สำคัญทำให้ผู้เรียนเกิดความกระตือรือร้นและผู้สอนสร้างแรงบันดาลใจ
เพื่อพวกเรานักเรียนในเครือเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ มีศักยภาพ มีความพร้อมสู่โลกอนาคต
และในวันนี้พวกเราเตรียมพัฒน์ทุกคนพร้อมขับเคลื่อนและนำเสนอการจัดการศึกษาสำหรับโลกยุคใหม่ในงาน TUPAS Academy 2025 เตรียมพัฒน์ก้าวล้ำนวัตกรรมการศึกษาด้วยเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์
ในปีพุทธศักราช 2568 โรงเรียนในเครือเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการได้จัดโครงการพัฒนาบุคลากรโรงเรียนในเครือเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสู่ความเป็นเลิศครั้งที่ 11 TUPAS Academy 2025 Advancing AI Educational Innovation ระหว่างวันที่ 25-27 กันยายน พุทธศักราช 2568 ณ ศูนย์ประชุมนงนุชเทดิชั่นฮอลล์ ตำบลนาจอมเทียน อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ในโอกาสนี้ โรงเรียนในเครือเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการขอต้อนรับ ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้เกียรติเป็นประธานในพิธี